สวัสดีครับ วันนี้ iFly Video มีเรื่องเล็กๆ แต่บางท่านก็พลาดมองข้ามไปนะครับ มาแนะนำนะฮะอันนี้ค้นพบจากกลุ่มลูกค้าของ iFly บางท่านที่ใช้กล่องส้มนะครับ ยังเข้าใจว่าการปรับค่า ISO หรือปรับความไวแสงเนี่ยนะครับ เข้าใจว่า 1 คลิกคือ 1 stop นะอันนี้มีทั้งถูกและผิด เดี๋ยวมาดูกันว่าผิดยังไงและถูกยังไง ในการปรับค่าความไวแสงเนี่ยถ้าเป็นกล้องที่มาจากโรงงานตั้งค่ามาตรฐานไว้ การปรับ ISO 1 คลิกเนี่ย นะฮะลองหมุนดูนะครับ ค่าจะเปลี่ยนไปแค่1/3 stop เท่านั้นนะครับ ลองดูนะ ผมหมุนกลับไปที่100ใหม่นะครับ 1 คลิก 2 คลิก 3 คลิกเห็นไหมครับ จาก 100 จะเป็น 200 เนี่ยผมต้องปรับถึง 3 ครั้งนะ3 คลิกนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเข้าใจผิดกันเยอะ ถ้าบอกว่าให้เพิ่มความไวแสง 1 stop บางคน ก็หมุนแค่คลิกเดียว เข้าใจว่านี่คือ 1 stop นะครับ ไม่ใช่นะครับ ถึงตรงนี้ขออธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ข้างที่เห็นอยู่ในจอนี้ก็คือค่าความไวแสงนะครับ ซึ่งมีอยู่ 2 องค์กรที่กำหนดขึ้นก็คือ ISO กับ ASA นะครับ เป็นฝั่งอเมริกันก็จะใช้ ASA นะฮะ ใช้อันไหนก็ได้ เป็นเลขชุดเดียวกันแหละนะครับ โดยที่ ในการกำหนดความไวแสงหรือเรื่องความสว่างในการถ่ายภาพเนี่ย เราก็จะมีสเกลนะเพื่อแบ่งขั้นแบ่งระดับนะครับ เราเรียกแต่ละระดับว่า stop นะครับ เช่นจาก 100 ไป 200 เนี่ยความเร็วความไวแสง นะครับ เพิ่มขึ้น 1 stop นะครับ หลักการของ stop ก็คือเพิ่มขึ้นเท่าตัว หรือลดลงครึ่งหนึ่ง นะฮะจาก100เป็น 200 200 เป็น 4 ก็คือเอา2คูณอ่ะง่ายๆนะครับ ถ้าลดลงก็เอา2หารก็จะเหลือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไป ความหมายก็คือว่าจาก 100 ไปเป็น 200 เนี่ย ไวแสงขึ้นเท่าตัว นะฮะจาก 200 ไปเป็น 400 ก็อีกเท่าตัว แต่ละขั้นก็คือ 2 เท่าของกันไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ทีนี้ พอยุคดิจิตอลเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถแบ่งความไวแสงได้ละเอียดนะฮะจาก step ใหญ่ๆอย่างนี้จาก stop 1 stop 1เนี่ยก็ซอยออกเป็น1/3 stop นะฮะ กล้องที่มาจากโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่จะตั้งค่ามาเป็น คลิกละ1/3 stop นะฮะนั่นหมายความว่าต้อง คลิกหรือหมุนถึง 3 ครั้ง 3 คลิกถึงจะได้1 stop นะฮะเช่นจาก100ก็เป็น125 125ก็เป็น160 160ก็เป็น 200 อันนี้ทำให้บางท่านเข้าใจผิดนะครับสำหรับท่านที่อาจจะข้ามเรื่องนี้ไปนะฮะโดยเฉพาะในการถ่าย Day to Night เราบอกว่า เราอยากเพิ่มค่า 1 stop นะครับบางท่านไปถึงก็คลิกเดียวคลิก ได้แค่1ส่วน3 stop แบบนี้ก็ทำให้แสงผิดพลาดไปนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ทำความเข้าใจใหม่นะครับค่าพวกนี้ในกล้องเราตั้งได้ว่า1คลิก เราจะให้ไปทีละ1ส่วน3หรือ1คลิกให้ไปจาก100เป็น200ก็คือเต็ม stop เลยตั้งได้นะครับใน Custom Function นะครับ ถ้าเป็นกล้อง Canon ก็เริ่มจากกดที่ปุ่มเมนูนะฮะ กดเมนูเข้าไป1ครั้งนะครับแล้วก็เลื่อนหา นะครับ คำสั่งที่เราต้องการของผมอยู่ในนี้ครับ Custom Function นะครับแล้วก็ไปที่ ฟังก์ชัน1นะครับกล้องตัวนี้เป็น Canon 6D นะครับ รุ่นอื่นอาจจะย้ายที่ย้ายทางนิดหน่อยหาเอาเองนะฮะเริ่มจากไปที่ฟังก์ชัน1นะครับแล้วก็เข้าไป นะฮะ ในนี้ก็จะมีอยู่หลายค่านะครับ ให้หานี้ครับ ISO Speed Setting Increments นะฮะ ตอนนี้ของผมตั้งอยู่ที่ค่า1ส่วน3 stop หมายความว่า1คลิก ปรับไป1คลิกก็จะเท่ากับ1ส่วน3 stop ถ้าผมอยากให้1คลิกเท่ากับ1 stop ผมก็ต้องเลือกอันที่2นะครับ กดเลือกไป นะครับเป็นอันเสร็จพิธี แค่นั้นเองครับ นะฮะแล้วมาดูกัน ลองดูนะฮะผมกดปุ่ม ISO 1ครั้งนะฮะ แล้วก็หมุน1ครั้ง ค่าเปลี่ยนไป1 stop เลยนะฮะ100เป็น200หมุนอีก1ครั้ง ก็เป็น400เห็นไหมฮะเพราะนั้นตอนนี้เราก็จะสามารถปรับค่า stop ได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็รวดเร็วนะฮะแต่ก่อนนี้มีบางท่านเข้าใจผิดคิดว่ากล้องตัวเอง1คลิกคือ1 stop นะฮะ ปรากฏว่าหมุนไป1คลิกก็ได้แค่1ส่วน3 stop แสงก็เลยเกลี่ยไม่เนียนสักทีนะฮะเพราะนั้นก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เข้าใจได้มากขึ้นนะฮะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับการถ่ายภาพทั่วไปได้ด้วยนะครับ เรื่อง stop เรื่องการปรับค่าวัดแสงต่างๆนี่นะฮะยังไม่จบนะฮะเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะมีอีก 2-3 ตอนนะฮะจะทำให้เข้าใจได้มากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ basic ยังไม่แน่นติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ